You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นเจรจาสัญญาสามนักเตะคนดังตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วและกำลังจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของทั้งเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมเมดซาลาห์นั้นต่างก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความจริงใจมากแค่ไหนกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นทั้งสามรายนี้หลังจากที่ตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ที่กำลังเข้าสู่ช่วงปลายปีทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นได้เลยแม้แต่คนเดียวจนทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาประท้วงสโมสรเรื่องนี้อยู่เป็นระยะระยะเพราะไม่ต้องการให้ลิเวอร์พูลต้องปล่อยตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดเหล่านี้ให้ต้องย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของเมลิซาเลดดี้นักข่าวสาวสวยจาก Sky Sport ได้ออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของทั้งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมเมดซาลาห์ที่ยังไม่มีความชัดเจนในตอนนี้ว่าในความเป็นจริงแล้วสโมสรลิเวอร์พูลนั้นรู้ดีว่าผู้เล่นทั้งสามคนนี้มีอิทธิพลต่อทีมมากแค่ไหนทั้งในและนอกสนามและทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ทำการเจรจาพูดคุยกับผู้เล่นทั้งสามรายนี้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหรือเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งสามนักเตะนั้นถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของสโมสรดังนั้นกระบวนการดังกล่าวนี้จึงจำเป็นจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะแต่ก็เชื่อได้ว่าความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นน่าจะมีความชัดเจนออกมาให้เห็นกันในเร็วๆนี้เราสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความชัดเจนเป็นอย่างมากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมเมดซาลาห์และทางสโมสรก็รู้ดีว่าฟุตบอลของอาร์เนอ สล็อตนั้นไม่สามารถขาดตัวผู้เล่นหลักทั้งสามรายนี้ไปได้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลือกทางที่จะเซฟเงินจำนวนมากด้วยการที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นทั้งสามรายนี้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าณตอนนี้ทางสโมสรนั้นกำลังมองหาทางออกและหาจุดที่ลงตัวร่วมกันมากกว่าโดยการออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโมซาลาห์ที่มองว่ากำลังเป็นการกดดันสโมสรอยู่นั้นมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาแต่อย่างใดลิเวอร์พูลมีแผนการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนซึ่งตัวของดิฉันนั้นสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังเร่งรีบเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ในเวลานี้อย่างแน่นอนแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าทางสโมสรนั้นจะจัดการเรื่องดังกล่าวนี้ให้เสร็จสิ้นในตอนไหนกันแน่แต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะอีกไม่นานและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ควรที่จะใจเย็นและรอฟังข่าวดีที่กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเหงื่อท่วม พอใจอัปเดตด่วนนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์อาจไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วในปีนี้ ส่วนโกนาเต้กับเทนพร้อมลงบู๊กับเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านไล่ต้อนเรอัลมาดริดทีมผู้มาเยือนไปได้แบบสบายๆสองประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา นั่นทำให้ลิเวอร์พูลยังคงมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลยุโรปด้วยการเก็บชัยชนะ ห้า เกมรวดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่อย่างไรก็ตามนะครับชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์บลัสลีย์ที่รับบาดเจ็บจากเกมนัดนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับตอนนั้นพอจอยส์แห่งหนังสือพิมพ์เดอะไทม์ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสามผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์บลัสลีย์ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านทำศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้โดยทางพอจอยยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังพบกับปัญหาสำคัญเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์บลัสลีย์หลังมีคำยืนยันว่าแบ็คขวารายนี้นั้นรับบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังจากเกมที่พบกับเรอัลมาดริดพร้อมทั้งยืนยันได้ว่าอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้นั้นหนักหนาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยคาดการณ์ว่าแบรดลีย์นะครับจะต้องพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนฉะนั้นอาจจะหมายความว่านักเตะรายนี้จะไม่ได้เล่นอีกแล้วในปีนี้และจะกลับมาได้อีกครั้งในช่วงหลังปีใหม่นู่นเลยนะฮะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความเสียหายที่น่าเป็นกังวลพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่าแบ็คขวาชาวไอริชรายนี้กำลังทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากในเวลานี้นั่นเองนะครับโดยพอจอยนะครับก็ยังได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งเทนส์อเล็กซานเดอร์โนและอิบราฮิมาโกนาเต้ต่อไปด้วยนะครับว่าในตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนสามารถผ่านการทดสอบความฟิตและลงฝึกซ้อมกับทีมในช่วง session วันพฤหัสบดีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาจะพร้อมลงสนามแทนที่ของคอนเนอร์บลัสลีย์ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ได้อย่างแน่นอนในส่วนของอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นแม้ว่าในตอนแรกหลายฝ่ายต่างเกิดความเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้มากกว่าอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์บลัสลีย์เสียอีกแต่จากผลการสแกนที่มีมาณตอนนี้ก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าโกนาเต้นั้นมีอาการบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นจากเกมการแข่งขันในนัดล่าสุดเขาสบายดีและสามารถกลับมาลงสนามในเกมพบกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ได้แบบไม่มีปัญหาฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีแบบสุดๆสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้นั่นก็ว่าอาร์เนอร์สล็อตนั้นจะได้แผงแบ็กโฟร์ที่ดีที่สุดที่ประกอบไปด้วยเทนอเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เวจิฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สันลงพร้อมดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างแน่นอนนะครับ หงแดงใกล้ประกาศข่าวดีเวอร์จิล ฟานไดค์จ่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ลิเวอร์พูลเตรียมประกาศข่าวดีหลังมีรายงานมาว่าเวอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังกัปตันทีมใกล้ที่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรในเร็วๆนี้ สัญญาใหม่ยุติข่าวลือฟานไดค์เป็นหนึ่งในสามนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ร่วมกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมซาลาห์ซึ่งก่อนหน้านี้ซาลาห์ก็เพิ่งออกมาส่งสัญญาณว่าเขายังไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากสโมสร อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดดูเหมือนว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะตัดสินใจยุติข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดง เอเย่นคอนเฟิร์มไม่ว่างแล้วอันฟิลวัตรายงานมาว่าเอเย่นของฟานไดค์ได้แจ้งกับผู้ที่สนใจว่าฟานไดค์ไม่ว่างแล้วและสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอาจมีการประกาศเร็วๆนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันว่ามีการลงนามในข้อตกลงแล้วหรือไม่แต่รายงานระบุว่ากระบวนการการเจรจานั้นอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วและสัญญาฉบับใหม่เป็นเพียงแค่พิธีการเท่านั้น มุ่งมั่นกับลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ฟานไดค์ก็เคยยืนยันว่ามีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและเขามุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่แน่นอนว่าผมสามารถพูดได้ว่าการสนทนากำลังดำเนินอยู่แต่ผมไม่รู้ฟานไดค์กล่าวเราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ผมมุ่งเน้นไปที่ลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ต้องการที่จะชนะเกมที่รออยู่ข้างหน้าและไม่มีอะไรอื่นอนาคตจะเป็นอย่างไรผมไม่รู้ในตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่ามีการเริ่มต้นการสนทนากันแล้วและเราจะรอดู ข่าวดีสำหรับแฟนบอลหงส์แดงการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์นับเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเพราะฟานไดค์คือหัวใจในแนวรับของทีมและเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญในห้องแต่งตัวการที่ฟานไดค์ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลทั้งในและนอกสนามนะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศข่าวดีนะครับเรื่องเวอร์จิล ฟานไดค์ในเร็วๆนี้โดยลิเวอร์พูลของเราก็บรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่รอการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเช้านี้นะฮะ เนวิลฟันธงหงแดงบทระบายขาบ้านเขย่าบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกแกรี่ เนวิลกับอดีตปะการังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาทำนายผลการแข่งขันศึกเดือดซูเปอร์แมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้โดยเชื่อว่าหงแดงจะคว้าชัยชนะและเขย่าบัลลังก์แชมป์ของเรือใบสีฟ้าหลังสังหรณ์บอกลิเวอร์พูลชนะเนวิลนะครับซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้สัมภาษณ์ในรายการ The Overlap ว่าเขามีลางสังหรณ์ว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะแมนซิตี้ได้ในเกมนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้น่าสนใจจริงๆเนวิลกล่าวผมกำลังทำเกมและแทบรอไม่ไหวเพราะมีอะไรมากมายที่ต้องเดิมพันผมไม่เคยเห็นซิตี้ดูเปราะบางในยุคของเป๊ป กัวเดียล่า จิมมี่ เรดแนปก็พูดถึงเรื่องนี้และผมก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่ดีมากโดยเขากล่าวว่าแรงกดดันในเกมนี้ทันใดนั้นก็ตกอยู่ที่ลิเวอร์พูลในแง่ที่ว่าทุกคนคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะเพราะทุกทีมก็เคยเอาชนะซิตี้ได้นั่นจะส่งผลต่อลิเวอร์พูลอย่างไรผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะเมื่อมองไปที่ซิตี้ในเวลานี้เมื่อคุณรู้สึกถึงความเข้มข้นและความหลงไหลที่ลิเวอร์พูลมีผมคิดว่าพวกเขาสามารถวิ่งไล่แมนซิตี้ได้นั่นคือลางสังหรณ์ของผมซิตี้เปราะบางขาดความเร็วและพลังงานเนวิลวิเคราะห์ว่าแมนซิตี้กำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากพ่ายแพ้มา ห้า เกมจาก หก นัดหลังสุดในทุกรายการมันน่าตื่นเต้นมันน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอนเนวิลกล่าวผมไปซิตี้มา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปีที่แล้วและส่วนใหญ่แล้วแค่คิดว่ามันเป็นข้อสรุปที่คาดการไว้ล่วงหน้าอันที่จริงมันค่อนข้างน่าเบื่อคุณกำลังมองไปทางเดียวในระหว่างเกมเพราะพวกเขามีเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมแต่มีบางอย่างที่แตกต่างออกไปมากในฤดูกาลนี้และในวันเสาร์ผมก็ต้องบอกว่าผมคาดหวังว่าซิตี้จะชนะผมคาดหวังว่าพวกเขาจะรีเซ็ตหลังจากพักเบรกทีมชาติผมคาดหวังว่าพวกเขาจะจริงจังมากและเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะพูดว่าเอาละเราจะคว้าแชมป์ห้าสมัยติดต่อกันและมันก็ไม่มีไม่มีความเร็วไม่มีพลังงานคุณภาพก็หายไปเล็กน้อยเช่นกันแต่มีบางอย่างไม่ถูกต้องหงแดงจ่อทิ้งห่าง สิบเอ็ด แต้มปัจจุบันลิเวอร์พูลครับนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างแมนซิตี้ถึง แปด คะแนนหากหงแดงชนะเรือใบสีฟ้าได้ในเกมนี้จะทำให้ช่องว่างเพิ่มเติมไปเป็น สิบเอ็ด คะแนนซึ่งอาจทำให้แมนซิตี้หมดลุ้นแชมป์นี่เป็นวันที่พวกเขาถูกกระตุ้นมากจนเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้แต่ความรู้สึกของผมคือลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้เนวิลกล่าวแรงกดดันอยู่ที่ลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามเนวิลมองว่าแรงกดดันในเกมนี้กลับตกอยู่ที่ลิเวอร์พูลมากกว่าแต่ผมคิดว่าแรงกดดันอยู่ที่ลิเวอร์พูลที่จะต้องชนะมากกว่าซิตี้จะต้องชนะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันบ้ามากที่คิดว่าซิตี้แพ้เกมติดต่อกันทั้งหมดมันน่าสนใจและผมก็ตั้งตารอมันอยู่แล้ว ประเด็นสำคัญนะครับเนวิลฟันธงหงแดงบดเรือใบคาบ้านซิตี้เปราะบางขาดความเร็วและพลังงานหงแดงจอดทิ้งห่าง สิบเอ็ด แต้มเขย่าบัลลังก์แชมป์แรงกดดันอยู่ที่ลิเวอร์พูลมากกว่าซิตี้นะครับนี่คือการวิเคราะห์ของแกรี่ เนวิลนะฮะ โรดี้ยกหงแดงชุดแชมป์ทีมที่ดีที่สุดที่เคยเจอพร้อมชี้ซาร่าคือมีดเล่มคม โรดี้นะครับกองกลางคนสำคัญของแมนซิตี้ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ภายใต้การกุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคือทีมที่ดีที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้าหงแดงชุดแชมป์เหนือชั้นโรดี้ซึ่งย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมแมนซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เผยว่าเขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงพีคสุดขีดปีแรกของผมแย่ที่สุดเพราะเราต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลชุดนั้นซึ่งไม่น่าเชื่อโรดี้กล่าวในรายการ Red It Football มันเป็นทีมที่ดีที่สุดที่ผมเคยเผชิญหน้าในอาชีพการทำงานของผม ซาร่าคือมีดเล่มคม โรดี้ยังยกย่องโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอ ซาลาห์ระดับ prime ผมไม่เคยเห็นผู้เล่นแบบนั้นมาก่อนเขาเหมือนมีดไม่ใช่ทักษะแบบเนย์ม่าร์หรือเวซินุจูเนียร์แต่เขาเป็นมีดทำประตูและแอสซิสต์ได้ใช่ ลิเวอร์พูลครองเมือง ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันสิบ ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของเยอร์เก้นคล็อปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกวาดชัยชนะเป็นว่าเล่นและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองด้วยคะแนนทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าถึง สิบแปด คะแนน ซาลาห์ระเบิดฟอร์มซาลาห์เป็นกำลังสำคัญในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์โดยยิงไป สิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนั้น รางวัลแห่งความสำเร็จนอกจากแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วลิเวอร์พูลยังกวาดรางวัลส่วนตัวอีกมากมายอาทิเช่นเยอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกซาดิโอมาเน่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของแฟนๆหรือ พี เอฟ เอ จอร์แดนแฮนเดอร์สันเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของ เอฟ ดับเบิลยู เอ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ และพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแห่งความทรงจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ถือเป็นฤดูกาลแห่งความทรงจำของลิเวอร์พูลที่แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกไม่มีวันลืมนะครับ ซัตตันชี้หงแดงเหนือกว่าปืนใหญ่ด้วยขุมกำลังสำรองชั้นยอดคริสตันนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษแบล็กเบิร์นโรเวอร์ออกมาวิเคราะห์หลังจากได้ชมเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยชี้ว่าความแข็งแกร่งของทีมคือจุดที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอล หงแดงมีทีเด็ดที่ขุมกำลังตัวสำรองซัตตันซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้ความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลมีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งกว่าอาร์เซนอลอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยยกตัวอย่างเควินเคลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่อลิซงเบเกอร์มือหนึ่งได้รับบาดเจ็บรวมถึงคอนเนอร์บราดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีในตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน สิ่งที่ลิเวอร์พูลมีที่แมนซิตี้และอาร์เซนอลไม่มีคือความแข็งแกร่งในเชิงลึกของทีมซัตตันกล่าว คุณดูที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูดูสิเควินเคลเฮอร์โดดเด่นเสมอก็มีอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม ในหลายๆด้านไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเซฟจุดโทษคิเลียนเอ็มบัปเป้มักจะอันตรายแต่ค่ำคืนนี้เขาใส่รองเท้าผิดข้าง คุณดูที่ตำแหน่งแบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์ดูเหมือนว่าเอ็นร้อยหวายของเขาจะฉีกขาดในค่ำคืนนี้แต่พวกเขามีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่พร้อมกลับมาลงเล่นนัดเจอกับแมนซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ ส่วนปืนใหญ่ล่ะยังต้องพิสูจน์ตัวเองในขณะที่อาร์เซนอลแม้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้แต่ซัตตันก็มองว่าปืนใหญ่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของความแข็งแกร่งของทีมโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่นักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บ บางทีแฟนๆอาร์เซนอลบางคนอาจไม่เห็นด้วยกับความรู้สึกเหล่านี้ จูเลียนทิมเบอร์กำลังทำผลงานได้ดีที่แบ็คขวาในช่วงที่ไม่มีเบนไว้ในตอนนี้ซัตตันกล่าว หงแดงยังคงเป็นต่อแม้อาร์เซนอลจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ซัตตันก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความแข็งแกร่งของทีมซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลุ้นแชมป์ในระยะยาวนะครับ สื่อสเปนถล่มเอ็มบัปเป้ด้วยคะแนนหนึ่งคะแนนจากคะแนนเต็มสิบหลังเข้าสู่ขุมนรก สื่อสเปนรุมสับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับฟอร์มบูได้คะแนนหนึ่งคะแนนจากคะแนนเต็มสิบหลังชุดขาวพ่ายหงแดงยับ สื่อสเปนออกมาวิพากษ์วิจารณ์คิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดอย่างหนักหลังจากทำผลงานอย่างน่าผิดหวังในเกมที่ราชชุดขาวบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้หายไปจากเกม อาร์ตสื่อชื่อดังของสเปนถึงกับให้คะแนนเอ็มบัปเป้เพียงหนึ่งคะแนนจากคะแนนเต็มสิบพร้อมกับระบุว่าเขาไม่ปรากฏตัวในเกมนี้เลย เขาไม่ได้เป็นผู้นำและไม่เป็นประกายอาร์ตวิจารณ์ส่วนมาก้าอีกหนึ่งสื่อยักษ์ใหญ่ของสเปนก็ไม่ประทับใจผลงานของคิเลียนเอ็มบัปเป้เช่นเดียวกันโดยระบุว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยตลอดทั้งเกมทุกอย่างบ่งชี้ว่ามันอาจเป็นค่ำคืนของเขาโดยที่เวเนซุสจูเนียร์ที่บาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้แต่เขากลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังมาก้าวิเคราะห์ เขาสู่ขุมนรกแบบไร้ตั๋วกลับมาก้ายังได้เขียนบทความแสดงความคิดเห็นโดยเปรียบเทียบว่าเอ็มบัปเป้เข้าสู่ขุมนรกและไม่มีตั๋วกลับ การเข้าสู่ขุมนรกของเอ็มบัปเป้มีตั๋วเที่ยวเดียวแต่ไม่มีตั๋วกลับมาก้าเขียน สื่อฝรั่งเศสก็ไม่ไว้หน้า เลกิปสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสก็รุมสับเอ็มบัปเป้เช่นกันโดยให้คะแนนเขาเพียงแค่สองคะแนนจากคะแนนเต็มสิบและบอกว่าการขับความมั่นใจของเขานั้นเด่นชัดและเป็นอันตราย เบลลิงแฮมก็โดนหางเลขจูดเบลลิงแฮมครับกองกลางตัวเก่งของเรอัลมาดริดก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันโดยอาร์ตให้คะแนนจูดเบลลิงแฮมเพียงแค่สามคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ ลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรป พอลเทเลนิโอนักข่าวของอาร์ตมองว่าความพ่ายแพ้ของเรอัลมาดริดไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในปัจจุบันหงแดงเหนือกว่าราชันทุกขาวจากผลงานในเกมนี้เห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าเรอัลมาดริดอย่างชัดเจนเอ็มบัปเป้ถูกคอนเนอร์แบรดลีย์ตามประกบติดจนเล่นไม่ออกขณะที่เบลลิงแฮมก็ถูกกองกลางลิเวอร์พูลบดบังรัศมี เควิน เคลเลเฮอร์เอาไงดีบอสอาร์เนอร์สล็อตแจ้งอนาคตอย่างชัดเจน เปิดปากเรียบร้อยอาร์เนอร์สล็อตกุนซือทีมลิเวอร์พูลเปิดปากถึงอนาคตของเควิน เคลเลเฮอร์ออกมาแล้วหลังนายทวารทีมชาติไอร์แลนด์โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ที่อาลีซงเบเกอร์ล้มเจ็บ เคลเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของลิเวอร์พูลเปิดออกมาระยะหนึ่งแล้วนับตั้งแต่ที่สมัยที่เจอเก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันยังกุมทีมว่าเขาอาจอำลาถิ่นแอนฟิลด์เพื่อย้ายไปเฝ้าเสาอย่างเป็นประจำกับสโมสรอื่นหลังตกเป็นมือสองของทีมอย่างถาวรทั้งๆที่มีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วกระทั่งการย้ายมาของผู้จัดการทีมคนใหม่เคลเลเฮอร์ก็ยังถูกกำหนดให้รับบทบาทตัวสำรองเช่นเดิมแถมกุนซือชาวดัตช์เซ็นสัญญาคว้าจอร์จิมามาดาชิลีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียล่วงหน้าด้วยจึงทำให้อนาคตของมือกาวไอริชในทีมหงแดงและดูแล้วลิบหลีลงทุกทีอย่างไรก็ดีหลังจากอลิซงล้มเจ็บเคลเลเฮอร์สบโอกาสสำแดงฝีมือในฐานะผู้รักษาประตูตัวจริงและเขาแสดงเห็นถึงความเหนียวหนึบที่ไม่ได้ด้อยไปกว่านายทวารทีมชาติบราซิลเลยกระทั่งก่อให้เกิดการตั้งคำถามถึงอนาคตของเขาต่อกรณีดังกล่าวสล็อตเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนอย่างน่าคิดว่าเคลเลเฮอร์ยอมรับบทบาทของตัวเองอยู่ก่อนแล้วแม้เขาจะเห็นด้วยที่จอมเซฟ ทีมยักษ์เขียวมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่านักเตะทุกคนต้องการเป็นหมายเลขหนึ่งทั้งนั้นไม่ใช่เฉพาะผู้รักษาประตูมันรวมถึงทุกตำแหน่งแต่นักเตะทุกคนต้องยอมรับบทบาทของตัวเองสล็อตเอ่ยหลังพาทีมเปิดบ้านสยบเรอัลมาดริด สองศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนก่อน จนถึงขณะนี้เควินยอมรับบทบาทของตัวเขาด้วยดีมาตั้งแต่ต้นซีซั่นตราบจนถึงปัจจุบันตอนที่เขาไม่ได้ลงเล่นรวมถึงตอนที่เขาได้เล่น มันเร็วเกินไปที่จะคุยกันถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นหน้าผมอยากให้นักเตะทุกคนลงเล่นทุกเกมมันคงผิดหากเขาจะเดินมาหาผมและบอกว่าผมอยากนั่งเป็นตัวสำรองในวันนี้มันเป็นเรื่องปกติของเขาและนักเตะคนอื่นๆลูโซ ลูดิอาร์ตและแม็กกาแม็กอลิสเตอร์ไม่ถูกเลือกลงเล่นเมื่อวันอาทิตย์ แต่เมื่อพวกเขาได้เล่นกับเรอัลมาดริดพวกเขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งผมเห็นสิ่งเดียวกันนี้จากโดมินิก โซบอสไลและโคดี้กัตโปพวกเขากระหายที่จะลงเล่นแต่หากพวกเขาไม่เล่นพวกเขาก็ประพฤติตัวอย่างเป็นปกติมันเป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้ ก็เป็นเรื่องปวดหัวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับว่าจะให้ใครเป็นมือหนึ่งนะฮะอาลีซงก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ